ฝากใจรับรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการรอบรั้ว HU จะพาไปชมโครงการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการศึกษา ร่วมกับผู้บริหารโรงเรียน ณ ห้องสมุย อาคาร สุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิรันดร์ จุลทรัพย์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ ได้กล่าวต้อนรับคณะผู้บริหารสถานศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และมีการแนะนำผู้บริหารมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ แนะนำผู้บริหารสถานศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ต่อจากนั้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปกรณ์ ลิ้มโยธิน รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ได้บรรยายในหัวข้อ ทิศทางการพัฒนามหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร ได้แนะนำมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ และรับชม Presentation แนะนำมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จากนั้น ผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรม พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และองค์การ ได้แนะนำโครงการบริหารวิชาการ และผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรม และเทคโนโลยีดิจิทัล ได้บรรยายเรื่อง เอ ไอ กับการศึกษา ส่วนช่วงบ่าย คณะผู้บริหารสถานศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เข้าเยี่ยมชม ศูนย์การเรียนรู้ผึ้งชันโรง และเกษตรปลอดภัย ศูนย์ประณีตศิลป์ และพิพิธภัณฑ์เมืองหาดใหญ่ เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสอน Micro Teaching และคณบดี คณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ได้แนะนำคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ส่วนวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิรันดร์ จุลทรัพย์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ และผู้อำนวยการหลักสูตรศึกษาศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ร่วมกับศิษย์เก่า ระดับบัณฑิตศึกษา ได้ร่วมสะท้อนผลลัพธ์ เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ การศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา คณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดของโครงการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการศึกษา ร่วมกับผู้บริหารโรงเรียน สำหรับครั้งต่อไป ทางรายการรอบรั้ว HU จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากใจรักรับรู้อยู่ไม่คลายเปล่งประกายดวงไฟไม่เคยสิ้น จะส่องแสงสว่างจะร่วมทางร่วมถิ่น หวังทวินเป็นหลักชัย จากจะหมุนหมุนหมุนดุลแห่งธรรม จากแห่งธรรมนำทางชี้ทางให้ เด่นเป็นสีเป็นศักดิ์หลักของเมืองหาดใหญ่ สัญลักษณ์ล้ำเลอค่า มหาวิทยาลัยหาดใหญ่แกร่งเกรียงไกร